มาเว้ากันยามกลางคืนคือเก่าเนาะ พอได้เวลาก็มานั่งเว้าคือเก่า เพราะว่าข้างนอกมันจั่งใดก็เลยมานั่ง ข้างนอกมันยุงหลาย มานั่งเว้าข้างใน ในห้องนี่แหละ มันเงียบนำ ก็จักสิเว้าหยังดอก ก็อยากมาพ้อหน้าพ้อตากันเนาะ มันสิได้เคยชิน มันสิได้เคยชิน ยามเราไลฟ์สดก็จะได้มีเรื่องคุยไปด้วย เพราะว่าการที่เรานั่งคุยหัดพูดหัดคุย เพราะว่าพูดก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่เนาะ การที่เราจะมานั่งพูดทุกวันทุกวันนี่ก็ หาเรื่องจะพูดหาเรื่องจะคุยก็ลำบากเนาะ ในการทำคลิปยาว ก็จะคุยกันถึงว่า มื้อนี้บรรยากาศข้างนอกไหม แจ้งเลย ดวงเดือนไหม ฟ้าแจ้งจ่างป่าง เห็นฮอดเดือนเลย มื้อนี้เดือนใสงามขนาด มื้อนี้เด้อ มื้อนี้ที่บ้านของข่อยนี่ สามพราน อำเภอสามพราน นครปฐม ตอนนี้ไม่มีดาวสักดวง ว่าจะไปนั่งขอดาวสักดวง สงสัยไม่ได้หรอก นอกจาก FC แหละที่จะให้ นอกจากเพื่อนๆ นั่นแหละ ที่จะให้ดาว ถ้าใครจะกรุณาก็ส่งดาวมาด้วยนะ <laughs> ยังไม่มีเพื่อนพอจะได้ดาวเลย ถ้ามีเพื่อนเป็นหมื่นเป็นแสน คืออันครีเอเตอร์ซุมดังๆ เนาะ เขาก็ได้อยู่ เขาก็เห็นโพสต์มาแต่ละเทื่อเนี่ย โอ้ย ดาวเขาเป็น 10 30 ดวง 50 ดวง เป็น 100 ดวงก็มีบางคน บัดเฮานี่เปิดไปดาว โอ้ย มิดจีหลี จักสิไปหาดาวทางใด บัดนี้สิมาเว้าอันเรื่องไอ้หาหมู่หาพวก ข่อยขับรถไปตลาด ข่อยก็มีไอเดียไหม ข่อยมีไอเดียไหม ที่จะว่าจะหาหมู่หาเพื่อนนะ ก็เลยว่าสิมาปรึกษานำหมู่พวกหมู่เพื่อน จักสิพอสิคือบ่ เด้อ ฟังเด้อ ข่อยสิเว้าให้ฟัง เฮาหาเสียงคืออัน สส. บ่ได้บ่ฮึ สสนั่นเขาไปหาเสียงฮอดกระไดบ้านไหม เฮาไปหาจั่งซั้นบ่ได้บ่หรือจั่งใด อันข่อยอยู่บุรีรัมย์ อยู่บุรีรัมย์ ข่อยก็สิไปบุรีรัมย์แหล้วเนาะ บัดนี้สิหาหมู่หาพวกอยู่จังหวัดใดก็ไปนำกันเลยก็ได้ตั๊วเนาะ จะว่าบ่ ข่อยมีรถก็ออกค่าน้ำมันซอยกันเนาะ ไปหาหมู่หาพวก หาเพื่อน หาเพื่อนก็ได้ แม่นบ่ อันหมู่พวกเพื่อนอยู่จังหวัดใดก็บอกมา ข่อยก็สิไปหา แล้วก็ไปขอนำบ้านเลย แต่ละบ้านมีโทรศัพท์เกือบทุกเครื่องเนาะ จักคนก็มีโทรศัพท์ทุกคนละ เฮาก็เข้าไปขอเลย คือจั่ง สส หาเสียงซั่นล่ะ ไปขอเป็นหมู่เป็นพวกจั่งซี้นะ มันคือบ่ล่ะ จะว่า เพราะว่ามัวแต่มานั่งถ่าเพื่อนถ่าหมู่ ให้เขากดติดตาม ให้เขากด <laughs> ไลค์ กดอีหยังนี่ คือหายากเนาะ จะว่าบ่ หมู่พวกเพื่อนเนาะ อันข่อยไปบุรีรัมย์จั่งซี้ ข่อยก็ไปเว้าเขมร เว้าภาษาข่อยแล้วเนาะ เขามีโทรศัพท์จักเครื่องก็ไปก็ยกมือไหว้เขาตั๊วเนาะ บัดนี้ผู้ใดมีของ คันสิไปนำกันก็ได้ ข่อยก็บ่ยาก มีของมีหยังก็เอาไปขายนำ คือบ่ล่ะ ผู้ใดเฮ็ดของไปขายก็เอาไปขายนำหมู่บ้านนำเลยเนาะ ข่อยเฮ็ดแคบหมู ข่อยก็เอาไปขายแคบหมูนำ ไปขาย ขายบ่ได้ก็แจกเลย <laughs> แจกนำ ขอหมู่นำ ขอเป็นหมู่นำ ขอนำนั่นเลยแหละ คือบ่ ผมว่าคืออยู่เด้เนาะ ผู้ใด อันหมู่คนใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็บอกแหน่เด้อ สิได้หาหมู่หาพวกหาเพื่อนไปนำกัน ไปเป็นกองคาราวานเลยก็ได้ตั๊ว สิไปยากหยังเนาะ เด้อ เด้อ ซุมมือใหม่ ซุมมือใหม่คือกันนี่แหละ ไปหาหมู่หาเพื่อนนำกันเลย อันหมู่เจ้าอยู่บ้านอีหยัง อำเภออีหยัง จังหวัดอีหยังนี่ ข่อยสิไปหาเจ้าก็ได้ เอาของไปนำ เอาไปขายนำ หรืออันหมู่เจ้าสิมาหาข่อยก็ได้ เอาของมาขายนำ ข่อยสิพาขายของก็ได้ตั๊ว บ่ยาก แม่นบ่ ไปบ้านใดก็ไปขอเป็นหมู่เป็นพวกเลย เอ้ย เมืองไทยออกกว้าง เฮาเป็นหมู่ก็มีหมู่บักหลายจังหวัดคือกันเด้เนาะ จังหวัดสุรินทร์ จั่งซี้เนาะ ศรีสะเกษจั่งซี้เนาะ อุบลจั่งซี้เนาะ ไปเบิดเลย อุดรจั่งซี้ ขอนแก่นจั่งซี้ ทางภาคอีสานทางภาคน่ะ มันสิบ่ได้พอฮอดอัน 50,000 บ่เนาะ คันไปอีสานบ่ได้ 50,000 5,000 คน เฮาก็ลองภาคกลางนี่เลยก็ได้ แม่นบ่ อีสาน เหนือ ใต้ อีสานเหนือใต้ภาคกลาง เอาให้เบิดจังหวัดเลยเป็นหยัง เนาะ คือว่าหาพวกหาหมู่หาพวกยาก ผมว่าบ่ยากเด้ เอาของไปนำ ผู้ใดมีของเอาของไปนำ เอาไปขายนำ คันขายบ่ได้แจกเลย แจกแล้วขอเบอร์โทรนำ ผมว่าสุดยอดเด้นี่ ความคิดของผมน่ะ ผมว่าสุดยอด บ่จั่งซั้นกับทางไหนล่ะ ผู้ใดมีความคิดเห็นนี่หยังล่ะ บอกมาว่า อันผู้ใดอยากได้หมู่หลายๆ นะ ข้อยอยากได้หมู่หลายอยู่แล้วข้อยอะ เพราะว่าข้อยอยากได้เงิน อยากได้เงินเขาเนาะ อยากได้เงินก็ต้องลงทุนตั๊วเนาะ จะว่าจั่งใดหมู่เพื่อน <laughs> อยากได้เงินก็ต้องลงทุน แม่นบ่ล่ะ โอ้ย ได้แต่คลิปละ 3 บาทข้อยก็เอาแล้ว 10 คลิปก็ 30 บาท ฝากธนาคารฮอดปี 3 ปีก็ยังบ่ได้เงินดอก อันนี้เฮ็ดคลิปซื่อๆ หนึ่ง อันมีหมู่พวกหลายๆ อะ แม่นบ่ล่ะ มีสัก 5,000 50,000 คนนี่ ไป หาหมู่พวกนำกันเด้อ เพื่อนๆ เอ้ย คันหมู่เจ้าได้เห็นคลิปข้อยนี่ อันแสดงความคิดเห็นมาจักหน่อยเด้อ สิไปทางไหนก็บอกกัน อันผู้ใดมีปลาก็เอาปลามานำ ผู้ใดมีเห็ดก็เก็บเห็ดมานำ เอามาขายนำนี่เลยก็ได้ แม่นบ่ ผู้ใดเฮ็ดหยังก็เอามา เฮ็ดส้มตำ ตำส้มตำขาย ขายลูกชิ้น ขายหยังก็แล้วแต่ เอามาขายนำกันเป็นกองคาราวานไปเลย นี่ไอเดียข้อย ข้อยคิดมาแต่โดนแล้ววะ <laughs> ผมว่าคือเด้ เด้อ ผมว่าคือแม่ ไปหาหมู่หาพวกแม่ ไปหาเฮ็ดคลิปพร้อม แม่นบ่ เฮ็ดเป็นเรื่องเป็นราวเป็นละครเลยก็ได้ หมู่เฮา ซุมมือใหม่นี่ แม่นบ่ ผู้ใดร้องกันตรึม แม่นบ่ อีสานใต้ก็กันตรึม แม่นบ่ล่ะ ไปทางอีสานทางเหนือ อีสานทางเหนือ อีสานพุ้นกับหมอลำ ไปว่า มีหยังก็เอามาเล่นกันเลย ถ่ายคลิปฮอดพร้อม บัดนี้ โอ้ย เงินมาบักหลายเด้ หมู่ก็มาบักหลายเด้บัดนี้ เอ้า บ่เชื่อลองเบิ่งว่า เอ้า คันร่วมใจกันน่ะ อ้าว มือใหม่ แม่นบ่ล่ะ มือใหม่นำกันนี่ ซุมมีผู้ติดตามบ่หลาย อันซุมหลายๆ เฮาบ่ต้องไปหาเขาดอก ขอเขาเป็นหมู่ กดติดตามเขา เขายังบ่กดติดตามเฮาเลย เจ้าสังเกตเบิ่งว่าคนดังๆ นะ เจ้ากดติดตามเขาอะ เขากดติดตามหมู่เจ้าแน่บ่ล่ะ บ่มี มือใหม่อย่างหมู่เฮาน่ะ บ่สนดอก ลองเป็นคนดังเบิ่ง เอ้า ลองเจ้าเป็นคนดังเบิ่ง กดติดตามน่ะ มาแท้ๆ เอ้ย ผู้นี้ดังตัวนี้ กูเคยเห็นนำนั่น นำนั่น นำนั่น เอ้ย เคยแสดงหนัง เคยจั่งซี้ เคยเล่นหมอลำจั่งซี้ โอ้ย รับโพด รับไปโพด โอ้ย เฮาคือคนสำคัญแต่ว่าเพิ่นอันฮอดติดตามเฮา โอ้ย นี่ ยกบ่าเลยวะนี่ <laughs> แม่นบ่ แม่นโพด อันนี้มาเว้ากันเด้อ เว้ากัน เว้ากัน สิเอาจริงก็ได้ ว่าหาหมู่หาพวกยากๆ ไปแต่ละบ้านแต่ละบ้านนั่น 10 บ้านน่ะ เอาแค่บ้านละสองคนนี่ สามคนนี่ โทรศัพท์ทุกเครื่อง สามคนก็สามเครื่อง ได้หมู่สามคนแล้ว หมู่บ้านหนึ่งมีจักร้อยครัวเรือนล่ะ เสร็จ โครงการผมนี่แน่นอนเด้ แน่นอนเด้ บนคนสู้ชีวิตนั่นน่ะ <laughs> เด้อเพื่อนเด้อ คันอยากได้หมู่หลายๆ นี่เฮ็ดคือข่อยเด้อ เฮ็ดคือข่อยว่านี่แหละ พากันยกทัพเป็นกองคาราวาน ใครมีของไปขายก็ขาย ใครตำส้มตำ ใครทำกับข้าวเป็น เยอะแยะเพื่อนเราอ่ะ ไม่อดหรอก ความคิดแต่ละคนน่ะ ดีๆ ทั้งนั้น มือใหม่อะ แสวงหา เขาเรียกว่าหาผลประโยชน์ด้วยกัน แม่นบ่ล่ะ บ่มีไผเสียประโยชน์เลย มีแต่ได้ก็ได้เด้ ไปหาหมู่ออกต่างจังหวัดเลย ออกต่างจังหวัด เข้าตำบล เข้าหมู่บ้านเลย เคาะประตูเอิ้นเลย สวัสดีครับ กระผมบนบนคนสู้ชีวิต มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ จั่งซี้ แม่นบ่ล่ะ ดิฉันชื่ออะไรก็ว่าไป มาจากจังหวัดสุรินทร์ คนนั้นก็มาจากโคราช อย่างนี้ หมู่พวกหมู่เพื่อน แต่ละคนหลายจังหวัดมาพ้อกันเนี่ย โอ้ย ประสานเสียงนำกันน่ะ บึ้ม ระเบิดทึ่มเลยแหละ บัดนี้ผู้ใดลำเป็น ผู้ใดร้องกันตืมเป็น ผู้ใดเล่นตลกเป็น เอามาวะ มาเล่นนำกันวะ บัดนี้ ร้องวะ คันบ่ดังอะ คันบ่ได้เงินพี่มากน่ะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็ได้จักนาทีแล้วล่ะ เว้ากันส่ำนี้ละ เว้ากันพอม่วนปาก หอมปากหอมคอ แต่ว่าคันสิเฮ็ดก็เฮ็ดได้เด้อ สูตรนี้น่ะ ผมว่าปัง <laughs> พอส่ำนี้ละเว้ากันยาวอะสิเบื่อกันเด้ออย่าเบื่อกันเด้อหมู่พวกเพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหลาย แม่นบ่อย่าเบื่อกันเด้อมื้อนี้ส่ำนี้ละ สวัสดีครับ